ธรรมบรรยาย ชุด มอบรักด้วยธรรม โดย พุทธยานันทภิกขุ หลวงพ่อมหาดิเรก บรรยาย ณ วัดบุดดา โอเรกอน ประเทศสหรัฐอเมริกา ในงานอบรมปฏิบัติธรรม เจริญสติแบบเคลื่อนไหว ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
เวลานั่งอย่างเงี้ย เรานั่งเพลินๆไปเป็นไง หนักอีกแล้วใช่ไหม เพราะหนักร่างกายไม่สบาย ทีนี้จะเปลี่ยนก็อย่าเปลี่ยนปุ๊บปั๊บไปเลยให้ดู นะให้ดูว่าไอ้ความหนักตรงนั้นนะ มันเป็นยังไง มันยังหนักอยู่ดูอาการชัดๆดูอาการหนักหน่วงแค่ชัด ดูเป็นละทีนี้ ดูเห็นความหนักหน่วงเป็นแล้วทนได้ไหม เป็นอาการที่ทนไม่ได้เรียกว่าเป็นทุกข์ทีนี้จะทำไงให้มันหาย ก็ต้อง เอาวิปัสสนาเข้าไป ตอนแรกเรียนวิปัสสนาทางกายกัน เขาเรียกว่า bodily bodily insight กัน bodily insight we need to uh, get more experience about bodily insight before we uh, develop our mental insight นี่เราก็พยายามดูเข้าไป สมมุติว่าเราจะแก้ไขความหนักหน่วงตัวนั้นให้หายไปใช่ไหม เราก็ดูสังเกตพอสังเกตปั๊บเราค่อยขยับ พอขยับปั๊บเนี่ย ไอ้ตัวไม่สบายตรงนั้นมันเริ่มมันเริ่มหายไปทีละนิดใช่ไหม พอเรา เปลี่ยนได้ completely เนี่ย ตัวนั้นก็หายไป disappear completely. That's we call contented. We don't call happiness contented. That's a, the result of insight insight practice. Okay. นั้นเราจะเห็นว่าเวลาเรา ปฏิบัติเนี่ยทำให้มันสบาย แต่ว่าเวลาต่อเนื่องกันนานๆเนี่ย เลยต่อเนื่องไปนานๆทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงใช่ไหม It change all the time from content to uncontent, from happy to unhappy.
มันไม่สบายแต่ว่าเข้าไป insight เดี๋ยวนั้นอีกพอ insight ปั๊บ start ใหม่ start ใหม่ก็ content ใหม่ก็สบายใหม่ พอไปสักพักเนี่ยไอ้ไอ้ผลของไอ้คำว่า continuity เนี่ย create the suffer create the uncontent นะ we adjust it we insight it and prove it and start to change mindfully changing. When start mindfully changing, also content comes again. When we continue to practice, the law of nature comes again, changing, create the uneasier or uncontent, or causes suffering. Or we insight it and change the uh, suffering to be content again. Like this all the way. That's it, the law of practice. นะ เราจะเห็นว่าการปฏิบัติเนี่ยมันมันทำให้เกิดตัวเข้าใจชีวิต ว่าชีวิตนี่มันจริงๆมันไม่มีทุกข์ แต่ที่เรามีทุกข์เพราะเราไม่เข้าใจ The real life, uh, the real nature have no suffering, have no happiness. But because of wrong view, because of uh, misunderstanding about truth, so create the suffering, create happy, create suffering like that, and attach suffering, and deny this, uh, attach the happiness, and confuse or live, deny, deny the, the suffering. That's a misunderstanding. นะ นั้นเราต้องเข้าใจหลักการอันนี้แล้วเราจะทำให้การปฏิบัติของเราเนี่ยง่ายและเบา เพราะนั้นเจ็ดวันที่ปฏิบัติให้ถือว่าเป็นวันแห่งความสุขวันแห่งความเบา <coughs> วันแห่งความสบายวันแห่งวิปัสสนาวันแห่งการเข้าใจ นะ เพราะนั้นเราพยายามนะทำด้วยความเข้าใจ แล้วอันนั้นแหละเราจะเห็นธรรมได้ง่ายๆคนไหนเห็นอยู่แล้วก็จะเห็นละเอียดขึ้นไปอีก คนเห็นละเอียดขึ้นไปอีกก็ละเอียดขึ้นไปอีก จนกระทั่งว่า ไม่มีทุกข์ที่จะเข้ามาเลยเพราะอะไรเพราะมันถูกอินไซต์เหมือนกับแสงสว่างเนี่ยมืดเข้ามาไม่ได้เลย เพราะแสงสว่างมันตลอดใช่ไหมมืดมันก็หายไปเองแล้วก็เพิ่ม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 แสงสว่าง มุมมืดก็ไม่มี ใจของเราพอเพิ่ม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 ตัวรู้ตัวเข้าใจมากเข้ามุมของอวิชชาก็ไม่มี มุมของปัดโมหะก็ไม่มี เห็นไหม นั้นเราจะเห็นว่าตัว วิปัสสนานั้นจึงเป็นประโยชน์สูงสุดของ ของพุทธศาสนา แต่ทำไมเราจึงเข้าไม่ถึงเพราะเราไม่เข้าใจ เพราะเราปฏิบัติไม่ถูกนะ เพราะนั้นก็จึง อนุโมทนานะในความที่เอื้อเฟื้อของ พระอาจารย์ ปลัดสุวินที่ได้ให้สถานที่และให้ความสะดวกต่างๆซึ่งท่านได้ทุ่มเท สร้าง วัดวาอารามแล้วก็รักษาสถานที่มาด้วยความยากลำบาก แล้วก็ท่านต้องการให้ปรารถนาให้มีวันนี้แหละ อยากให้มีทุกวันด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับอาจารย์ อยากให้มีทุกวันแล้วก็ เราก็พยายาม ตอบสนองเจตนารมณ์ของท่านทีนี้วิธีในการแก้ปัญหานะในช่วงที่เราปฏิบัติเนี่ย สมมุติว่า บางคนอาจจะเผลอง่วง บางคนอาจจะเผลอคุยกัน บางคนอาจจะไม่ได้สติทำอะไรด้วยขาดสติ อาตมาก็จะไม่พูดอาตมาจะมี กระดิ่งอันหนึ่งที่ปิ้งแล้วก็หมายความว่านั่น it warn you <laughs> I warn you now ถ้าไปไปพูดก็อาจจะ เสียงเสียงคนเนี่ยมันมีความหมายนะฮะ แต่ถ้าเสียงกระดิ่งเนี่ยมันเป็นเสียง natural sound มัน pure sound สามารถที่จะสื่อความหมายได้ตรงๆเพราะนั้นเตรียมระฆังมาแล้วปิ้งหมายความว่าต้อง ต้อง awake แล้วทีนี้ <laughs> ต้อง alert แล้ว เดี๋ยวมันบอกเฮ้ยยายชูทำไมนั่งง่วงงั้นน่ะตื่นอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนนั้นตื่นไปด้วยเอากูง่วงหรือเปล่าเนี่ยมันก็จะติดอารมณ์นะใช่ไหมแต่เสียงระฆังปิ้งเนี่ยแก้ได้ทุกคนเลยว่างั้นเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าเป็น awaken sound นะ awaken sound can awake you อ้าว you become alert อันนั้นเราก็จะใช้ตัวนั้นนะ ถือบางที อาตมา ไม่อยู่อย่างเงี้ยอาตมาอาจจะตีระฆังอยู่ข้างนอกคนกำลังคุยอยู่ข้างในนี่อ้าว แอดจัดตัวเองแล้วนะเริ่มปรับตัวเองแล้วมันก็จะใช้เสียงหรือบางคนนั่งง่วงงุบ งุบออกมาก็จะไปตีปิ้งขึ้นมาก็อ้าวตื่นขึ้นมา อันนี้เรายังไม่ perfect สติของเรายังไม่สมบูรณ์ ก็ต้องคอยเตือนกันอยู่เสมอเสมอ ก็จะทำให้การปฏิบัติของเราได้ผล นะดังนั้น ในช่วงเจ็ดวันเนี่ยเราจะทำกันแบบสบายๆแต่คนไหนไม่สบายอามาก็จะเตือนนะแต่คนไหนไปติดสบายก็จะเตือนเหมือนกัน <laughs> เราต้องไม่ ไม่ติดทั้งสองฝั่งไม่ติดทั้งสองคือไม่ extreme ทั้งสองข้าง ไม่ extreme ทางฝ่าย ไอ้ suffer ไม่ extreme ทางฝ่าย happy นะ get the middle way แล้วก็คนไหนที่ไปติดสองฝั่งนี้อามาก็จะเตือนเพราะนั้นอามามาเป็นผู้เตือนมาเป็นพี่เลี้ยงนั่นเองทุกคนเป็นครูบาอาจารย์ของตัวเองแล้ว แต่ที่นี้บางครั้ง เรามีประสบการณ์มาน้อยก็อาจจะไม่สามารถประคอง ไอ้ตัว awake เนี่ยให้มันต่อเนื่องไปนะ เพราะนั้นก็อยากจะให้ ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยที่มาไกล โยม สมนึก มาจากนิวยอร์ก ใช่ไหม มาจากซิลิคิวเลย มาจากซิลิคิวโยมเชยชูมาจากนู่น จอร์เจีย โยมวิสมัยมาจากเท็กซัสโยมแม่ใหญ่อะไรนะข้างหลัง ไปดูเพชร เป็นเพนซิลเวเนีย is a wonderful แล้วไม่ตู้คนนี้มาจากไหน มาจากพอร์ตแลนด์เนาะไม่ตู้ข้างหลังคนเดียว มาจากพอร์ตแลนด์นะ แล้วก็คุณติ๋มก็อุตส่าห์ลางานได้ตั้งเจ็ดวัน แต่ไม่รู้จะเสร็จถึงวันสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้นะ Yeah, to see everybody have the have come far away and also have the the important job, but we can come to join our duties like this. So I try to help each other to enjoy the our duties, the happy duty, the content duties. I would say like that, mindfully duties. เพราะนั้นเองก็จะ สำหรับมิสเตอร์แลนดี้นะ แลนดี้นะ you can join with, with us someday or every day.
Sundays.
Someday นะ
Only Sunday.
yeah, always welcome anytime you free and come to to join with us. Yeah. ดังนั้นในเรื่องของการปฏิบัติวิปัสสนาเป็นสิ่งที่ emergency เร่งด่วนเป็นสิ่งที่เร่งด่วนต้องทำก่อน ถ้าเราไม่มีวิปัสสนาชีวิตของเราจะทุกทุกทุกวัน แต่ถ้าเรามีวิปัสสนาชีวิตของเราจะสบายทุกวันอามาไม่อยากจะใช้คำว่าสุขทุกวันนะถ้าสุขทุกวันมันผิดธรรมชาติ เราว่าสบายทุกวันนะ สุขนั้นมันเป็นเป็นผลนะแต่ สบายเนี่ยมันเป็นเหตุถ้าเราไม่สบายจะจะสุขไม่ได้ เราต้องสบายก่อนถึงจะสุข นะ So now I get how different between content and happiness. Content is the cause of happiness. Without content maybe we cannot get happiness. Okay, <laughs> yeah, I got it. เพราะนั้นเราพยายาม โดยที่ไม่ทุกอย่างอย่าให้มันซีเรียสทุกอย่างให้ผ่อนคลายให้มันรีแลกซ์ให้มัน อะไรล่ะให้มัน ดูแล้วสบายนั่นเป็นตัววิปัสสนา นะคิดว่า ในบรรยากาศก็คงจะช่วยในช่วงนี้ไม่ไม่หนาวเกินไปไม่ต้องไม่ถึงกับใช้ฮีทเนาะ พอทนได้นะ แต่ในขณะเดียวกัน ที่นี่ร้อนไม่ต้องพูดถึงไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบ ถึงแปดสิบไหม
ประมาณแปดสิบ
ประมาณแปดสิบ
สูงสุด
พอดีนะดีกว่าลาสเวกัสลาสเวกัส one hundred ten one hundred fifteen
นี่ก็ นานๆถึงร้อยที
นานๆนะโอ้ที่ที่โอเรกอนนี่ไม่มีปัญหา But I came from Las Vegas to one hundred ten one hundred fifteen Uh, but I just moved from um, Michigan. That's Michigan. So I organized one one week, just finished yesterday, and moved from Michigan from here, Highland City. นะ Therefore, uh, uh, Lao community invite me to organize there for one week นะ ดังนั้นก็ จะพยายามช่วยกันทำนะทุกคนให้เป็นครูบาอาจารย์ของตัวเองอาตมาเป็นพี่เลี้ยงเป็นเพื่อน เดิน เคียงคู่กันไป Everybody can be your master. Nobody be master each other, but can be good friend and noble friend each other. Can develop our experience in the insight practice for develop the uh, middle way of life นะ ดังนั้นเราจะพยายามที่จะทำความเข้าใจแต่ละเวลาในช่วงแรกวันที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยสามวันเนี่ยเราจะต่อสู้กับนิวรณ์ อย่างหนักนะ นิวรณ์มันจะเข้า เพราะอะไรเพราะว่าระยะที่เราไม่ได้รีทีทเนี่ยเราอยู่กับนิวรณ์ตลอดอยู่ยังไงเช่นเราอยากแล้วก็ไปกิน เราขี้เกียจแล้วก็ไปนอนเรา อยากจะคุยแล้วก็ไปพูดกันเราอยากจะ ไปที่ไหนแล้วก็ไปได้ทันทีไอ้การที่เรา follow ความอยากนี่แหละมันเป็นนิวรณ์แต่เวลาเรามารีทรีตเนี่ยเราไม่ follow มันใช่ไหมเรา against มันทุกอย่างมันก็เกิดการต้านพอเกิดการต้านมันก็เป็นนิวรณ์ ทำให้ง่วงให้เหงาให้เพลียให้ขี้เกียจไอ้เราก็ต้านในลักษณะต่อสู้กันเนี่ยมันจะเกิดความหนักหน่วงเพราะฉะนั้นสามวันเนี่ยมันจะหนักหน่วงหน่อยนะโยมสมนึกโยมสมนึกเนี่ยแสดงว่าอยู่กับนิวรณ์มานาน ดูหน้าตาแล้วอยู่กับนิวรณ์มานานนิวรณ์เข้ามานาน เพราะฉะนั้นมานี่โยมสมนึกจะต้องต้านหนักกว่าเพื่อนเหมือนกันนะต้องหนักกว่าเพื่อนหน่อย เพราะอยู่กับมัน
ตั้งตั้งเรื่อยตั้งเรื่อยๆสู้มันบ่ได้จักเทื่อ
สู้ไม่ได้ because we follow our desire for for long long years, but now we come to to fight with it, fight the energy of desire, so you need to get more power to fight with it. ดังนั้นเราต้องพยายาม สู้แต่เอามาก็เป็นพี่เลี้ยงเชียร์อยู่ข้างเวทีนะเอาเอาตบมือนะ แล้วคนไหนมันไม่สู้ก็ต้องตีปิ้งขึ้นมาเพราะนั้นต้อง ต้องไม่ถึงกับยกธงขาวนะแต่ใช้กระดิ่งเตือนเอา ตีระฆังหมดยก
ระฆังใหญ่ก็มีนะครับ
ระฆังใหญ่มีนะเออถ้าระฆังเล็กมันเอาเวกไม่ได้ก็ต้องใช้ระฆังใหญ่เลยกัน
ระฆังนี้ก็มี
เลย <laughs> We try to do every way for allow each other <laughs> to to awake, <laughs> to to alert. That's the we are our good friend and noble friend each other. Try to encourage each other to the practice. That's our cause นะ ฉะนั้นก็คิดว่าคงจะ มีความพร้อมสูงมากอาจารย์สุบินท่านเป็นพระใฝ่ปฏิบัติอยู่แล้วก็จะไม่เป็นอุปสรรค แต่ไปบางวัดที่ท่านไม่ใฝ่ปฏิบัติเราไปทำอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวท่านก็อากินแล้วแต่นี่ท่าน follow เราเต็มที่เลยเหมือนกันนะ แล้วก็ดินฟ้าอากาศก็ดีเอื้ออำนวย แล้วสำหรับการจัดอาหาร ก็ แม่ไขศรีเป็น เป็นพลังงานหลัก
เป็นแม่เลี้ยง
เป็นแมสเป็น master แต่ว่าก็จะต้องมีผู้ช่วยวันละคนนะ ขอผู้ช่วยวันละคนก็พอ เผื่อว่าคนอื่นจะไม่กังวลสมมุติว่าวันนี้แม่เชื่อชูเป็นผู้ช่วยก็มีอะไรก็ช่วยไปทั้งวัน วันต่อไปก็โยม สมัยนะ วันต่อคนละวันละวัน แต่ the main power ก็คือ แม่ไขศรีนะ main cooker you are assistant of her <laughs> one by, by one uh, by day ดังนั้นในทุกอย่าง complete ทุกอย่าง complete perfect เราก็จะ มีแต่ปฏิบัติเท่านั้นเองแล้วก็จะมี ความเข้าใจอันนั้นคือผลกำไร คือ benefit ของเรา เราก็จะก้าวหน้าในการปฏิบัติ อันนี้คือการปฐมนิเทศจบละ อ้าวใครมีปัญหาอะไร Have you any question please? That is my orientation is finished. นะ ไม่มีข้อขัดข้องอะไรนะ โอเคถ้าไม่มีขัดข้องอะไรก็จะสาธิตเรื่องโยคะเอ็กซ์ไซส์นิดหน่อย พอไว้นะ ที่เริ่มเมื่อหนึ่งโมงเหรอ Oh, that is he she is controller now. <laughs> Is she is manager? <laughs>
ทุกหน่อยเอาแต่เสา
เดี๋ยวเอาเอาทำมาแล้วเหรอ
สามมาสอนมา
เอาเรื่องที่สี่แล้วโอเคเอ่อ ตั้งแต่ every day นะ we start the yoga first from early morning we start from yoga
หมอเขียว
อ่าอ๋อ four to five maybe นะที่สี่
หมอเขียว
four to five maybe observe meditate yoga practice for
สี่ถึงห้า
yeah สี่ถึงห้านะ for energize each other โอเคหลังจาก finish yoga ก็ start to chanting โอเคตกลงกันใหม่นะไม่ไม่ไม่เอาหลัง ปฏิบัติแต่เอาก่อนเลยเพื่อตื่นขึ้นมามันงัวเงียใช่ไหมพองัวเงียแล้วก็ start to yoga meditation first นะ warm up ก่อน
ที่นี่ค่ะ
ไม่ไม่แน่ใจว่าคุณเลดี้มาร่วมได้ป่ะทีทีที่ห้าคงจะ get up ยากอยู่เหมือนกันนะ <laughs> Fine you try you try <laughs> Okay now the time come up seven เราให้พรก่อนนะ